โอ้ยยังไงแอดคือ ยังไงคะตอนนี้แอดยังไงยังไง
ครับ จังหวะนี้เป็นทางที่ขึ้นทางชันนะครับ จากบ้านควนบุญ เพื่อที่จะข้ามภูเขานะครับ ภูผายนข้ามฝั่งไปทางบ้านห้วยหวดนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีสัญญาณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนคงจะเคยผ่านมาหรือเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นทางที่จำเป็นจะต้องใช้ความระมัดระวังสูงในการบรรทุกเนาะ โดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนื่องจากว่าเราขับรถตามขบวนรถองค์พ่อปู่เนี่ยนะครับ การบรรทุกหนักของรถเทรลเลอร์นะครับ รถเทรลเลอร์ สอบถามมาแล้วนะครับ ว่ารถประเภทนี้คือรถเทรลเลอร์นะครับ รถที่ใช้ในการบรรทุก เขาเรียกอะไร บรรทุกได้แม้กระทั่งแมคโครนะครับนะ
อือฮึ
ก็ประเภทรถ
ก็น่าจะใช่รถที่เรามาเมื่อคืนนี้เนาะที่หนูทักน่ะนะแต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารถอะไรมันยาวมาก
ใช่ใช่ อ่า ประมาณ
อืมใส่แบบใส่รถแมคโครรถอะไรได้อ่ะอืม
ครับ ก็ตอนนี้ติดเพราะว่ารถมันหนัก อ่า ต้องระวังกิ่งไม้ด้วย ไม่ใช่กิ่งไม้เรื่องสำคัญที่กลัว อ่า ในส่วนหางขององค์พ่อปู่ได้รับความเสียหายเนาะ ก็ทุกจุดนะครับ ที่เขาประเมินว่ามันสูงหรือมีกิ่งไม้เขาก็จะชะลอเพื่อตรวจสอบก่อนเป็นช่วงนะครับ
ค่ะ
นะ จะสังเกตว่าเห็นไหม
ค่ะดูนะ
ยอดไม้ไผ่ที่ อ่า ค้ำไว้เนาะ ให้มันรูดไปเนี่ย
ค่ะ
จะผ่านฉลุยโดยความสามารถของ พนักงานขับรถนะครับ ทั้งห้าคันนะครับ
อันนี้คือเป็นรถของ
อ่าเป็นรถของน่าจะเป็นผู้สัญจรใช้ทาง
ค่ะ
เขา
ตอนนี้นะคะสองแอดนะคะแอดนุกกี้และแอดอดิศรนะคะเราก็อยู่ท้ายขบวนนะคะ
ครับ
ก็จะแบ่งกันประกบในทุกๆส่วนนะคะขององค์ปู่นะคะ ก็จะมีรถด้านหน้านะคะ คอยประกบในทุกส่วนเลยนะคะ
ครับ
ส่วนแรกก็เป็นส่วนเศียรนะคะ ก็นำไปแล้วนะคะ แต่ว่าพวกเราคืออยู่ท้ายขบวนนะคะ ซึ่งท้ายท้ายขบวนเนี่ยมีใครเป็นคนนำนะคะ นั่นนะคะ รถตู้นะคะ น้อง
ครับ
ใบบุญนะคะ ไป
ท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายหมดนะ ก็ยังมีท้ายเราอีกนะ
แต่ว่าก็ยังมีท้ายอีก หมายถึงส่วนท้ายส่วนหางท้ายขบวนอ่าถูกต้องแล้ว
ครับผม อืม
ลุงพลนะคะ น่าจะเป็นคนขับรถตู้เนาะแอดเนาะ
ครับ
เห็นลงมาดูแลทุก อ่า ทุกส่วน <laughs> ถ้าเป็นไปได้อะถ้าลุงขี่มอไซค์ได้ลุงก็น่าจะขี่นะ <laughs> ขับไปดูส่วนนั้นส่วนนี้
อืม
แล้วก็แบบเอ้ยตรงนั้นตรงนี้นะคะ ตลอดภูเนาะที่กำลังข้าม เป็นไปได้ลุงอยากจะแยกสักห้าล่างนะ อยู่ทุกจุด
<chuckles> เอ๊ะ
นี่
ทำไมตอนนี้เรา เข้าใกล้รถลุงเข้าไปทุกที อ๋อ เป็นเพราะว่ารถที่เขามาในแทรกในขบวนเราเป็นคนผ่านทางเนาะ ไม่ใช่ทีมงานเรา
ค่ะ
ตอนนี้เราเหลือห่างลุงอยู่แค่สี่คันรวมของเราเป็นห้า
สี่คันค่ะ ค่ะ ก็ฝากพี่ทุกท่านนะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ
ฝากชมคลิปย้อนหลังให้เราด้วย
ฝากชมคลิปให้เราด้วย ไม่รู้ว่าจะได้อัพกี่โมงกี่ยามนะคะคลิปนี้นะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะต้องได้วิ่งเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดักด้านหน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังแซงไม่ได้นะครับ
ใช
ต้องวิ่งตามขบวนไปก่อน
่ อ่ะ ตามทันส่วนที่สี่แล้วนะคะ สี่กับห้านะคะ ส่วนหนึ่งและสามนะคะ ก็มุ่งหน้าไปก่อน รู้ว่าส่วนที่หนึ่งและส่วนที่ส่วนที่หนึ่ง สอง และสามน่าจะแบบ อาจจะลงภูแล้วก็ได้นะคะ แต่เรายังคงอยู่บนภูเนาะ ก็ไปด้วยกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ กดหัวใจนะคะ อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์นะคะ สาธุสาธุนะคะ มาด้วยกันนะคะ พี่ๆแม่ๆ ครั้งหนึ่งนะ ครั้งหนึ่งก็ มาร่วมขบวนส่งองค์ปู่ไปยังสถานที่ใหม่กัน ข้างหน้าเรานี่รถพี่จันหอม <laughs>
มีรถไถแซงขึ้นมาแล้ว
อืม ค่ะ โอ้โห รถไถจริงๆของแท้
ไม่ ไม่มีใครกล้าชนนะครับ ชน ชนนี้เสร็จรถไถเนี่ยนะครับ รถไถวิ่งนำขบวนนะ
อ่าขอให้ทุกการเดินทางนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ขอให้ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพ
หรือว่าพี่จันหอมจะแซง เราใช้ได้แค่เกียร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าขึ้นเนินนะครับ
ค่ะ
ขึ้นทางชัน
เฮ้ยหนูน่ะ เดี๋ยวนุกกี้นะคะ จะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ นี่เลขท้ายนี่ส่วนหางเนี่ยค่ะ เลขท้าย ทำไมนะคะ ทำไมที่เสียบใส่กับตูดโทรศัพท์นะคะ หล่นหายนะคะพี่ๆ เพิ่งจะใช้งานวันนี้เป็นวันแรกนะคะ พี่อดิศรสั่งมาให้ หนูน้ำตาแทบไหลแบบว่ามันหายตรงไหนไปทำหายทำหล่นตรงไหนนะคะ ก็ทำงานไปอยู่ดีๆ คือพอจะถ่ายอีกทีคือมันหายนะคะ ไม่ เจออีกทีนึงก็คือ
มันติดอะไร
ไปเจออยู่ที่หน้ารถของส่วนหางเนี่ยค่ะ ที่อยู่ด้านหน้านะคะ
น้องนกมันติดอะไร เกือบ เกือบสีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรอดูว่ามีรถแซงขึ้นมาหรือเปล่า ได้จังหวะแซง
อ่ะสองแอสแซงขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ อืมโอ้ไวมากไวมาก อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ อันนี้ก็แซงขึ้นมานะคะ ส่วนที่สี่นะคะ ส่วนที่สี่ โอเค
ขออนุญาตได้ปู่พาน้องนุกเข้าบ้านก่อน พาน้องนุกเข้าบ้านก่อน
เดี๋ยวนุกกลับไปเอากระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็รีบกลับเข้ามาเข้าขบวน
ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะพากันกลับนะคะ ช่วงเย็นแต่ว่าดูเวลาแล้วนะคะ ก็ค่อยไปดูกันหน้างานอีกที เพราะว่า มีธุระนะคะ ให้พี่อดิศรมาประชุมกับ หมู่บ้านในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่อดิศรอาจจะไปส่งนุกทิ้งไว้ที่ นาลุงพลนะคะ พรุ่งนี้พี่อดิศรต้องกลับเข้ามาที่สกลนครอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาประชุมกับไทยบ้านที่หมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้
โจโจ้
โอเค อันนี้คือส่วนไหนคะ เมื่อกี้นี้ครบหรือยัง
ไม่แน่ใจเมื่อกี้ รถใครนี่รถแอดชัย
รถพี่ชัย
สาววันนี้ สาววันนี้ได้
ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ พี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้ตลอดทุกการเดินทางนะคะ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ให้เรา ไปถึงจุด มุ่งหมายนะคะ ปลายทางนะคะ อย่าง สวัสดีมีชัยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นี่ส่วนเสียง
เฮ้ยปิดท้ายด้วยส่วนเสียนนะคะ ส่วนเสียนส่วนแรกนะคะ อยู่ด้านหน้า อืม โอเค โอ้ยพี่เขาพากันฉลาดนะมาอัพคลิปรออยู่กับกาแฟบนภู <laughs> Wi-Fi กระจายกันนะคะ กระจายกัน อันนี้คือส่วนเสียนส่วนแรกนะคะ
มีรถไหมรถพี่หนิงพี่มิ้น
สาธุ
นี่ไงตีของอยู่ข้างหน้า
ขบวนของเนาะด้านหน้า นี่สำหรับใครที่ถามหาว่าขบวน อ่าด้านหน้านะคะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็อยู่ทั้งส่วนท้ายแล้วก็ส่วน ส่วนหัวขบวนนะคะ ให้ใครเป็นคนเฝ้าเนี่ยคุณคุณ
ใครเอ่ย
ใครเอ่ย ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนภูกันนะคะกำลังจะลงภูในอีกไม่ช้านี้เนาะ
อืม
ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ